ท่องเที่ยวเมืองไทย จีนนับวันมีแต่จะถอยห่างถอยห่าง ลุ้นนะครับ ถ้าเดือนตุลาคมนี้เทศกาลแรงงานจบสิ้นแล้ว ทัวร์จีนไม่เข้าไทย ทำใจฮะ เขาเปลี่ยนใจไม่ชอบไทยอาจจะถาวรสำหรับการท่องเที่ยวมาเมืองไทย แถมปีนี้ไม่ถึง ห้า ล้านคนแน่สำหรับทัวร์จีนในไทยนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำของเมืองไทย ท่องเที่ยวเมืองไทย จีนนับวันมีแต่จะถอยห่างถอยห่าง ลุ้นนะครับ ถ้าเดือนตุลาคมนี้เทศกาลแรงงานจบสิ้นแล้ว ทัวร์จีนไม่เข้าไทย ทำใจฮะ เขาเปลี่ยนใจไม่ชอบไทยอาจจะถาวรสำหรับการท่องเที่ยวมาเมืองไทย แถมปีนี้ไม่ถึง ห้า ล้านคนแน่สำหรับทัวร์จีนในไทยนะครับ เรื่องของภาคการท่องเที่ยวของบ้านเราเนี่ยกลายเป็นประเด็นแล้วก็สิ่งที่พูดคุยกันมาตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งเรารู้และเรายอมรับครับว่าปีนี้เนี่ยทั้งตัวเลขในภาพรวมจำนวนหัวต่างชาติเข้าไทยยังไงก็ไม่ถึงเป้า สอง ยังไงก็ต่ำกว่าตัวเลขจริงที่เข้าเมื่อปีที่แล้วอีกต่างหาก สาม แกะไส้ในก็รู้เลยครับว่าขาใหญ่เมืองจีนหรือทัวร์จีนเนี่ยไม่มาแน่ แล้วก็จะไม่ถึงเป้าอีกต่างหากสี่ก็คือเราจะยังไม่เห็นเลยนะครับว่าและเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วทัวร์จีนจะกลับไปฟื้นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี สิบเอ็ด ล้านคนเมื่อก่อนปี สองพันสิบเก้า อันนี้เป็นตัวเลขที่มองแล้วพูดตรงๆเลยครับเลือนลางจริงนะฮะและตรงนี้ก็ได้รับการตอกย้ำจากรายงานของ ทริส Rating รู้จัก ทริส Rating ไหมฮะปกติแล้วบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะฮะในการลงทุนพวกตราสารพันธบัตรสกุลเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าระดับโลกเนี่ยก็มีแล้ว Moody's Investor Services เอส แอนด์ พี Global อย่างนี้เป็นต้นถูกไหมฮะและของไทยเองก็มีอะไรครับ Fitch Rating อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็มีอีกหลายประเทศแต่ว่าถ้าระดับโลกโลกเนี่ยก็คืออะไรฮะ Moody's นะฮะแล้วก็ เอส แอนด์ พี อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเขาทำอะไรรู้ไหมฮะเขาออกรายงานฉบับหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ ตลาดการท่องเที่ยวในอาเซียนและประเทศไทย และ ทริส Rating บอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ สถานการณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยสะบักสะบอมมาในช่วง สองสาม ปีนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสูญเสียความมั่นใจในในความปลอดภัยเข้ามาเที่ยวเมืองไทยจากกรณีซิงซิงเอฟเฟกต์นะฮะเสร็จแล้วก็ไปต่อเกี่ยวกับเรื่องของบาทแข็งนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยครับปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เหตุสุดวิสัยอุบัติเหตุ หรือเหตุเกี่ยวกับเรื่องอาชญากรรม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่กระทบตัวกับนักท่องเที่ยวต่างชาติในไทยเนี่ยที่เห็นกันในหลายเรื่องเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น จำได้ใช่ไหม ตรงหน้าบิ๊กซี ของ ราชดำริฮะที่ว่าเป็นนักคนหนึ่งเครียดเสร็จแล้วก็จุดไฟเผาโดนนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเรื่องสักอย่างเนี่ยเสร็จแล้วก็มีอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะมันสะเทือนใจหรือความไม่มั่นอกมั่นใจของทัวร์จีนนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ทริส Rating เขาเลยคาดการณ์เลยครับว่า ในปีนี้เนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวของชาวจีนเนี่ยไม่น่าจะถึงเป้า เจ็ด เดือนแรกนะฮะเจ็ดเดือนแรกนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เข้าเมืองไทยเนี่ยติดลบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบ เจ็ด เดือนแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยคิดดูสิ เจ็ดเดือนแรกติดลบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเฉลี่ยว่า เจ็ด เดือนแรกปีนี้นักท่องเที่ยวจีนเฉลี่ยหายเดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะเสร็จแล้วต่อไปนะก็เลยทำให้ ทริส Rating เนี่ยฟันธงเลยว่าปีนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนเข้าสู่ประเทศไทยมาเที่ยวไทย นอกจากจะไม่ถึงเป้าที่รัฐบาลคาดไว้แล้วก็จะไม่ถึงเป้าที่เอกชนคาดไว้ด้วยและเป้าที่ตั้งไว้ห้าล้านก็ต่ำกว่าห้าล้านด้วยและนั่นหมายถึงตัวเลขที่เขาคาดการณ์ว่าจีนเข้าไทยปีนี้จะเหลือแค่สี่ล้านหกแสนคน และสุดท้ายก็คือต่ำกว่าเป้าต่ำกว่าตัวเลขจริงที่จีนเข้าในปีที่แล้ว หกจุดเจ็ด ล้านคนปีนี้จะเหลือ สี่จุดหก สี่จุดหก เนี่ยนะฮะเท่ากับว่าอะไรฮะ จีนหายไปในปีนี้เฉียดสองล้านคน โอ้โห นะฮะคือด้วยเหตุผลตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็เลยมองฮะ ทริสเรตติ้ง เขาก็เลยมองว่าเอางี้ ถ้าจะลุ้นว่าสัญญาณจีนเนี่ยจะไม่เปลี่ยนใจหรือจะเปลี่ยนใจยังไงก็แล้วแต่เนี่ยให้จับจ้องมองตามไปที่เทศกาลวันเขาเรียกว่าเทศกาลวันแรงงานแห่งชาติของจีนซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมปีนี้ก็อีกประมาณไม่ถึงสองเดือนนะครับท่านผู้ชมครับ ทริสเรตติ้ง บอกเลยนะครับว่าเมื่อจบเทศกาลวันแรงงานในเดือนตุลาคมของจีนไปแล้ว ตามต่อด้วย พอจบตรงนั้นแล้วนะและจีนมาเที่ยวเมืองไทยหลังจบเทศกาลแรงงานไทย และมาเที่ยวไม่พอนะมาเที่ยวแล้วฟื้นขึ้นไปตามตัวเลขที่คาดการไว้ สมมติว่าถ้ากรณีนี้เกิดขึ้นก็แสดงว่าเขาไม่เปลี่ยนใจอย่างถาวร แต่ถ้าหากว่าจบเทศกาลแรงงานจีนในตุลาไปแล้วแล้วนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเที่ยวไทยไม่เป็นไปตามที่คาดไม่ถึงตัวเลขที่คิดว่าจะคาดการไว้ ทริสเรตติ้ง ขีดเส้นใต้เลยครับว่าในที่สุดอาจจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงอย่างถาวรสำหรับคนจีนในการชื่นชอบมาเที่ยวไทยโอ้โหครับ อันนี้น่ากลัวแล้วนะฮะถ้าจีนบอกไม่มาเลยทีนี้ก็จะยุ่งนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยถึงกลายเป็นว่าคำถามที่ผมตั้งไปว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเศรษฐกิจเราจะเป็นยังไงสำหรับในปีหน้าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับอาถามท่านผู้ชมนะอันนี้ตอบตรงๆเลยนะ ท่านผู้ชมอยากให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมอยากหรือไม่อยากส่ง แล้วใครคิดว่าอยากพิมพ์อยากนะถ้าใครคิดว่าไม่อยากพิมพ์ไม่อยากนะย้ำว่าคำนักท่องเที่ยวนะฮะ ท่านผู้ชมอยากให้นักท่องเที่ยวชาวจีนกลับมาฟื้นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเที่ยวไทยเหมือนเดิมเนี่ยอยากหรือไม่อยาก ถ้าใครคิดว่าอยากพิมพ์อยากนะถ้าใครคิดว่าไม่อยากพิมพ์ไม่อยากแล้วส่งมานะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับต้องยอมรับครับว่านอกเหนือจากจีนไม่เที่ยวไทยแล้วมีปัญหาแล้วรู้สึกกังวลและต้องวัดกันในตอนเทศกาลจบแรงงานของชาวจีนเดือนตุลาคมเนี่ยว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนความชื่นชอบในการเที่ยวไทยอย่างถาวรเลยเลยหรือเปล่าเนี่ยนะครับ จีนก็ไม่ได้เที่ยวไทยเลยดิทีนี้เราไปเที่ยวที่ไหนเราจะเห็นชัดเลยว่าจีนบุกญี่ปุ่นจีนบุกเวียดนามนะครับแล้วก็จีนก็เที่ยวกันเองนี่คือสามสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับเดี๋ยวจะมีข่าวต่อไปเล่าให้ฟังนะครับว่าโอ้โหทำไมไปเวียดนามกันเยอะขนาดนี้เนี่ยนะครับเหตุการณ์อย่างนี้ทริสเลยประเมินนะครับว่าในที่สุดเนี่ยผลกระทบตรงนี้จะส่งผลให้กับรายได้จำนวนหัวของต่างชาติที่เข้าไทยเนี่ยนะครับพลอยได้รับผลกระทบไปด้วยเพราะว่าอะไรครับในจำนวนตัวเลขของชาวต่างชาติที่เข้าเมืองไทยเนี่ยเบอร์หนึ่งก็คือจีนนะฮะและถ้าเบอร์หนึ่งของจีนปีนี้ต่ำห้าล้านเนี่ยอยู่แค่ สี่จุดเจ็ด ล้านคน โอ้ มันก็ยิ่งจะไปฉุดไอ้ตัวเลขที่ตรงนั้นนะฮะยังไงก็ไปถึง สามสิบสาม ล้านคนนะครับสำหรับท่องเที่ยวชาวต่างชาติกันเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสัญญาณที่ลุ้นดูครับนะว่าพอจบเทศกาลแรงงานในตุลาคมแล้วทัวร์จีนจะบินเข้าไทยกันหรือเปล่าแต่ถ้าไม่เข้านะฮะนาทีนี้สามารถเช็ค booking ล่วงหน้าได้เลยเพราะตอนนี้เราอยู่เดือนอะไร ต้นกันยายนถูกไหมฮะ booking ล่วงหน้าเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเห็นแล้วล่ะครับเดือนครึ่งถึงสองเดือนข้างหน้าว่าตอนนี้เข้า high season ตุลาพฤศจิกาธันวาลองดูสิครับว่ายอด booking ของโรงแรมทั่วไทยขณะนี้เป็นอย่างไรซึ่งตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณการให้ข่าวพวกนี้เลยนะฮะแสดงว่าอะไรครับคือถ้าปกติสัญญาณดีเนี่ยเขาจะรีบให้ข่าวกันตั้งแต่ปลายสิงหาต้นกันยาแล้วว่ายอด booking เข้าพักในประเทศไทยดีแบบไหนอะไรยังไงแต่ตอนนี้เงียบจริงๆลองดูนะฮะว่าสัญญาณจะเป็นยังไงกันต่อไปนะครับ